สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับคุณครูเตชินี ในรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ในระดับชั้นป .ห้า นะคะ เราจะมาเรียนรู้กันเกี่ยวกับภูมิลักษณ์ของภาคตะวันตกกันค่ะ ภาคตะวันตกของประเทศไทยเรามีพื้นที่ประมาณ ห้าหมื่นสามพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง ตารางกิโลเมตร ประกอบไปด้วย ห้า จังหวัด ได้แก่ จังหวัดตาก จังหวัดกาญจนบุรี จังหวัดราชบุรี จังหวัดเพชรบุรี และจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ซึ่งภาคตะวันตกของประเทศไทยเรา มีเทือกเขาตะนาวศรีเป็นเทือกเขาที่ทอดยาวมาตั้งแต่ภาคเหนือจนถึงภาคตะวันตกของประเทศไทย ซึ่งเป็นพรมแดนธรรมชาติกั้นระหว่างไทยกับประเทศเมียนมา ภาคตะวันตกจะมีลักษณะเช่นเดียวกับภาคเหนือ คือมีภูเขาสูงสลับกับหุบเขาแคบๆ ซึ่งมีแม่น้ำไหลผ่าน และมีที่ราบลุ่มที่สำคัญ ได้แก่ที่ราบลุ่มแม่กลอง ที่ราบลุ่มเพชรบุรี และมีที่ราบชายฝั่งทะเล ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ลักษณะภูมิประเทศ ส่วนใหญ่เป็นภูเขาสลับกับหุบเขาที่ค่อนข้างชัน และแคบกว่าหุบเขาของภาคเหนือ เนื่องจากการกัดเซาะของแม่น้ำลำธาร มีภูมิประเทศคล้ายกับภาคเหนือ เทือกเขาที่สำคัญได้แก่ เทือกเขาถนนธงชัย ซึ่งเป็นแนวแบ่งเขตระหว่างไทยกับประเทศเมียนมา จากจังหวัดแม่ฮ่องสอนถึงจังหวัดตาก เทือกเขาตะนาวศรีเป็นเขตแบ่งระหว่างไทยกับเมียนมา เทือกเขาหินปูน อยู่ระหว่างแม่น้ำแควใหญ่และแม่น้ำแควน้อย ส่วนใหญ่เป็นภูเขาหินปูน มีถ้ำหินยอกและหินน้อย เป็นเขตที่ราบอยู่ระหว่างเทือกเขากับที่ราบต่ำภาคกลาง เป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำได้แก่ ที่ราบลุ่มแม่น้ำปิง แม่น้ำแม่กลอง และที่ราบลุ่มแม่น้ำเพชรบุรี และมีที่ราบชายฝั่งทะเล เช่น หาดชะอำและอ่าวมะนาว แม่น้ำที่สำคัญของภาคตะวันตก ได้แก่ แม่น้ำเพชรบุรี ซึ่งเกิดจากเทือกเขาตะนาวศรีไหลผ่านลงสู่ที่จังหวัดเพชรบุรี แม่น้ำแควใหญ่ หรือแม่น้ำศรีสวัสดิ์ มีต้นกำเนิดอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี แม่น้ำแม่กลอง เกิดจากการรวมตัวของแม่น้ำแควใหญ่และแม่น้ำแควน้อย ไหลลงสู่ทะเลที่จังหวัดสมุทรสงคราม แม่น้ำเมย เป็นพรมแดนกั้นเขตแดนระหว่างประเทศไทยและประเทศเมียนมา แม่น้ำปราณบุรี มีต้นกำเนิดอยู่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ภูมิอากาศของภาคตะวันตก ภาคตะวันตกมีลักษณะสำคัญเหมือนกันทั้งจังหวัด คือเป็นเขตเงาฝน ฝนที่ตกส่วนใหญ่เกิดจากเมฆที่ไปเกาะตัวรวมกันตามแนวสันเขาของทิวเขาตะนาวศรี ฤดูหนาวในเขตทิวเขาจะมีอากาศเย็นและมีภูมิอากาศแบบทุ่งหญ้าสะวันนา คือมีอากาศร้อนชื้นสลับกับฤดูแล้ง ในช่วงฤดูร้อนอากาศจะร้อนจัด และเมื่อถึงช่วงฤดูหนาวอากาศจะหนาวจัดคล้ายกับภาคเหนือของประเทศไทย และมีฝนตกน้อยกว่าภาคอื่น จังหวัดที่มีฝนตกน้อยที่สุดคือจังหวัดตาก และจังหวัดที่มีฝนตกมากที่สุดคือจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ทรัพยากรธรรมชาติ ทรัพยากรป่าไม้ของภาคตะวันตก ภาคตะวันตกมีป่าไม้มากเป็นอันดับสองรองจากภาคเหนือ พื้นที่ป่าส่วนใหญ่เป็นป่าดงดิบและป่าเบญจพรรณ จังหวัดที่พบมากที่สุดคือจังหวัดกาญจนบุรีและจังหวัดตาก ทรัพยากรดิน พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นเขตภูเขาและมีความลาดชัน ดินจึงไม่ค่อยมีความอุดมสมบูรณ์ ไม่เหมาะในการเพาะปลูก ทรัพยากรธรรมชาติ ทรัพยากรแร่ธาตุที่สำคัญของภาคตะวันตก ภาคตะวันตกมีแร่ธาตุหลายชนิดที่สำคัญได้แก่ ดีบุก ทังสเตน เหล็ก ฟลูออไรด์ ฟอสเฟต และแร่รัตนชาติพลอยไพลิน ซึ่งพบมากที่สุดในจังหวัดกาญจนบุรี ลักษณะภูมิสังคมและเศรษฐกิจของภาคตะวันตก ภาคตะวันตกเป็นภาคที่มีประชากรน้อย ตั้งถิ่นฐานอยู่ที่บริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำติดกับภาคกลางและที่ราบเชิงเขา มีชนกลุ่มน้อยหลายกลุ่ม ได้แก่ พม่า มอญ กะเหรี่ยง อาชีพในภาคตะวันตกที่สำคัญได้แก่ การปลูกพืชไร่ แหล่งปลูกอ้อยที่สำคัญอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี และปลูกสับปะรดกันมากในพื้นที่จังหวัดราชบุรีและเพชรบุรี พืชทั้งสองชนิดนี้มีโรงงานแปรรูปคือ โรงงานน้ำตาล และโรงงานสับปะรดกระป๋อง นอกจากนี้ยังมีการเลี้ยงสัตว์และทำอาชีพประมง สถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของภาคตะวันตก ภาคตะวันตกมีชายฝั่งทะเลอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีและจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ มีชายหาดที่สำคัญคือ หาดชะอำและหัวหิน นอกจากนี้ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญ ได้แก่ สะพานมอญ ที่อำเภอสังขละบุรี สะพานข้ามแม่น้ำแคว น้ำตกเอราวัณ และเขื่อนศรีนครินทร์ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ สำหรับการเรียนรู้เกี่ยวกับภูมิลักษณ์และภูมิสังคมของภาคตะวันตก คุณครูหวังว่าเด็กๆจะนำความรู้ที่ได้ไปใช้ในการเรียนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ